โอเค จบที่ลีกเพชรสามนะครับ สวย ต้องงี้ดิ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมทาโน่นะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LINE Rangers กับทางด้านของ ไอ ดี หลักของผมเองนะ วันนี้ก็เป็นวัน Reset พี วี พี นะครับผม หรือว่าวัน re-rank นะ ผมก็จะมาอัปเดต Ruby ให้ทุกคนดูกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดต Ruby กันเลยละกันนะ โอเค จบที่ลีกเพชรสามนะครับผมก็ได้ Ruby เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ Ruby นะ ตอนนี้ Ruby ของเราก็มีอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Ruby แล้วนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ที่ไอดีนี้ที่อาทิตย์นี้ไม่ได้อัปเดต ไอ ดี ฟรีรุนเพราะว่าผมจะมาเปิดกาชาของ ไอ ดี หลักก่อนนะครับผม เพราะว่าตู้คู่เทพเนี่ยมันจะออกแล้วนะ แล้วผมก็จะมาเปิดกาชาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมของเดือนนี้หรือว่าโคลาโบนี้นะ ไอดีเฟรุนก็ดวงดีไปแล้ว เหลือแค่ดีนี้นะครับ ไปเลย ขอใครก็ได้นะครับ เอนจิน หรือว่าจะเป็น ลูโดพรสวรรค์บอกหนึ่งก็ได้นะ โหดหมด ไปครับ ขอแค่ออกอะสักตัว ตัวอะไรก็ได้ ตัวแรกก็บาวพเนจรเลย ไปต่อ เฮ้ย กดผิด ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เกือบลั่นรูบี้นะครับ ลั่นรูบี้นี่รั่วเลยนะ ไป โอ้โห แมวกวัก อีกสามทีครับ สามทีก็ต้องยกเลิกสามที มาแน่โอ้โห มงอัปลักษณ์ ไปกันต่อ ขอหน่อย ขอหน่อย ข้ามเลย โอ้โห หมูป่ามูล เฮ้ย หลอกเกม หลอกเกม หลอกหลบนะ ทีนึง บอกเลยว่ามาแน่ ข้าม โอ้โห ลูกเสือเมลี่ ไปก่อนเลย เดี๋ยวเราดู โอเค เราไม่มีตัวกาชาให้แลกนะ ประมาณนี้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ตอนนี้ ผมก็ย้ายเกียร์โดนมาให้ลูโดแล้วนะครับผม ก็ จะมาลองดูนะว่า เกียร์โดนแน่นอนเนี่ยจะทำให้ ใบแม่นหรือเปล่า แล้วก็ damage แรงแค่ไหนนะครับ เล่น Guild Wars สักหน่อยแล้วกันนะ ผมยังไม่ได้เล่น Guild Wars นะครับผมในสัปดาห์นี้ จัดทีมนิดนึง ก็เป็น Ranger ใส่ครับ ใส่ได้ทุกตัว ย้ายไปก่อน ที่จริงตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ มัน น่าจะช่วย ช่วยได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราเอามูน buff damage ให้บอส โอเค น่าจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเราเหลืออะไรหรือเปล่า โอเค เราเล่นเป็นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูทีมตรงข้ามก่อนนะครับ ว่า เป็นประมาณไหน โอเค โอ้โหโหด เอาเรื่องนะ เดี๋ยวเราลองเลย อยู่ที่ดวงนะ ถ้าเราดวงดีก็ไหวนะครับ เขามีบอสมืดนะ บอสมืดสองตัว ผมดันก่อนเลยละกัน อ้าว บอสมืดเราตายตอนไหนอะ สวยนะแบบนี้ อุ้ยอาจจะยากนะ โอเคได้อยู่ โอเคบอสมืดเขาตายครับ เราน่าจะไหวเลย โอเคชนะนะ เกือบสวยนะ บอสมืดเราไปโดนอะไรตายก่อนไม่รู้นะครับ ตั้งแต่ต้นเกม ชนะได้แบบชิวๆนะ แต่ว่าน่าจะตีเป้าไม่แตก ชิวๆครับ ถือว่าเรายังไหว เดี๋ยวเราไปลองเล่นลูโดใน พี วี พี นะครับว่า skill แม่นขนาดไหนนะ ย้ายเกียร์โดนแน่นอนให้ทางด้านของลูโดแล้ว โอเคก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะสำหรับ กิลวอล รอบแรก เดี๋ยวไปกันต่อนะ เดี๋ยวเราตีทีมเดิมเลยละกัน สวย ต้องงี้ดิ บอสมืดนั่งทีเดียวหายหมดแผงนะ เราดันเลย เดี๋ยวโดน โอเค รอบนี้ โคตรชิล ไม่ใช่ชิลธรรมดาแต่ว่าเป็นโคตรชิลนะ ฆ่าตัวบินไม่ตายนะครับ ทีมเรา ไม่เป็นไร รอบนี้น่าจะตีป้อมแตกนะ ตัวละครเราเหลือเยอะมาก ยินดูเขาก็ตีป้อมฟรีไปนะ นี่ ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมนี้ บวกมา สิบสาม แต้มเลยนะ แล้วก็ ห้าพัน เพชรกิว เอาเรื่องเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ ฮะ ผมตีขนาดนี้ แต่ว่าทีมเราแพ้กิววอลเนี่ย ผมลืมดูแต้มเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มีแพ้มีชนะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น พี วี พี สักตาสองตาแล้วกันนะครับ สำหรับ ลูโดที่ใส่เกียร์ใหม่มา มาเดี๋ยวเราลองทีมแรกกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะ ขอแค่ได้ลอง โอเค นี่นะลูโดก็มี ใบแทงนะครับผม สามารถ ใบตัวบินได้นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใบใบไปทำไม เราแข่งตัวบินเลย เพราะว่าแปลกๆนะ ตัวบินมันไม่ตายสักที แต่ข้างล่างเราไหวละ โอเค ชนะนะครับ ไม่ได้ดู skill ลูโดเลยนะผมมัวแต่โฟกัสตัวบินนะ โคตรถึกอะตัวบินแท้ง ไปกันต่อครับอีกสักเกม เกมนี้เป็น เขาใส่เกียร์แปลกๆนะ เพราะว่าต้องโดนเราสักหน่อยละ ต้องโดนเราสอนมวย ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะ เขาใส่เกียร์เวทนะครับ ไม่มีไม่มีหลบนะ แต่ว่าถ้าโดนทีนึงก็ ลงไปนอนดิ้นเหมือนกันทีมเราอะ
To let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. And I
ข้างล่างเขาหายหมดแล้วนะ โอเคชนะ ก็บวกมา สี่สิบห้า แต้มนะครับผม โอเค ขึ้นลีกทองสองนะ ตอนนี้แต้มของเราก็มีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง แต้มนะครับผม เลขสวยๆเลย ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ